สวัสดีนะครับ ร้าน JP'SPEC Racing shop นะครับ คันนี้ ติดเป็น แปดสิบ รอบคันนะครับ บานหน้า หกสิบ นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้กระบะ ไททันนะครับ ติดเป็นฟ้าใสใช่ไหมฟิล์มดำก็มีนะครับ คันนี้ติดเป็นฟิล์มดำเซรามิกนะครับ แปดสิบ รอบคันบานหน้า หกสิบ นะครับ คุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกก็คือมืดนอกสว่างในนะครับ แล้วก็กันร้อนได้ดี กันร้อนได้สูงนะครับ ตัวนี้ทำโปรโมชั่นอยู่โคตรถูกเลยนะครับ รีบมารีบมานะครับ คันนี้อยู่ถ้าสี่ประตูอยู่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ รวมลอกฟิล์มเก่านะครับ รวมทุกอย่างแล้วนะครับ ราคานี้เบ็ดเสร็จนะครับ คันนี้ แปดสิบ รอบคัน สเต็ปนี้นะ สเต็ปนี้ราคานี้เลยนะครับ เมื่อกี้ถ่ายเป็นไททันใช่ไหมจริงๆ จริงๆก่อน หลังจากไททันก็มีอีกหลายคันนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายมีอีกสองคันผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมถ่ายเลือกถ่ายเป็นบางคันนะครับ เพราะว่าเวลาไม่มีนะครับ เพราะตัวผมเองก็ ช่วยช่างด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยแปดสิบรอบคัน อ่ะข้างนอกมืดขนาดนี้ เดี๋ยวดูข้างในเป็นไงนี่สะท้อนถึงตัวผมเลยนะครับ แต่บางมุมมันก็จะเห็นภายในนะครับ บางมุมนะ ถ้ามันย้อนแสงอะไรอย่างนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่ จากด้านในนะครับ นี่ ข้างๆแปดสิบนะครับ บานหน้าหกสิบนะครับเป็นไงความคมชัด นะครับ เรื่องความคมชัดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ลูกค้าเนี่ยโอเคทุกคนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไม่รบกวนสัญญาณนะครับ จี พี เอส สัญญาณ Easy Pass ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดู ตอนผ่าน Easy Pass เป็นยังไงนะครับ โอเค ใครสนใจทักทายมานะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม เก้า เจ็ด หก ห้า หนึ่ง นะครับ นี่ภายนอกนะครับ ฟรีพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะ นะครับ นี่คันนี้ก็ กำลังทำอยู่นะครับ Vios เข้าไปเนี่ยพ่นหนึ่งรอบนะครับพ่นฆ่าเชื้อหนึ่งรอบ แล้วก็ออกมาก่อนออกมาอีกพ่นอีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ฟรีพ่นฆ่าเชื้อนะครับ มีบริการนอกสถานที่นะครับ ยอดเกิน สองพันห้าร้อย บาท จันทร์ถึงศุกร์ฟรีค่าเดินทางนะครับ สนใจทักทายมาครับ